เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังวะน่ะฮะ เฮ็ดหยัง จุกกระโพก แตกใส่มือเด้อ ฮะ จับได้เนี่ยจับได้ ไอ้จับบ่เนี่ย ว่านี่มันแตกใส่มือคนเห็นบ่ ไอ้จับบ่เนี่ย ฮะ บ้านอยู่ไส ให้จับบ่ เอาพวกยังล่ะเบิ่งดู เฮ้ยมานี่ เอออันนี้เล่นได้ เอออย่าพากันโยนใส่กันเด้อ
โยนไปลงน้ำ
เออเออเล่นจังซี่ล่ะไป ครับ อย่าไปเล่นอันแตกแห้งเด้อ